สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Gems Vision วันนี้อยู่กับคุณแยมวัชโรบลทองดี
ค่ะ
และผมปฐมสวัสดิ์เมืองครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณแยมครับ
สวัสดีคุณปฐมค่ะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ รายการ Gems Vision นะครับต้องบอกว่าเราวันนี้เป็นการเปิดตัวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะบอกกับท่านผู้ชมว่าใครที่ชื่นชอบนะครับ
ค่ะ
และรักในอัญมณีเครื่องประดับ
ค่ะ
ดูรายการของเราไม่ผิดหวังมีความสุขมากที่สุด
ไม่ผิดหวัง คุ้มค่ามากเลยนะคะ แล้วก็เข้าถึงอัญมณีได้อย่างลึกซึ้ง
ครับ ใช่แล้วครับ เพราะว่าเราจะมีความรู้ที่ท่านผู้ชมสามารถให้
ค่ะ
นำไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเลือกซื้อนะฮะหรือว่าเป็นการตัดสินใจซื้อต่างๆนะครับวันนี้เรามีความรู้เพชรพลอยตัวเรือนนะครับดูรายการของเรามีความสุขได้ความรู้ด้วยนะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ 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 ใช่แล้วค่ะ แล้วก็หลาย ๆ ท่านนะคะ
ครับ
ชื่นชอบแต่ว่าอาจจะตัดสินใจยากนะคะรายการนี้บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังตอบโจทย์ให้กับท่านผู้ชมแน่นอนนะคะ
อืม
ต้องรับชมจนจบรายการ
ใช่ฮะนอกจากท่านผู้ชมได้รับความรู้แล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ยังมีโอกาสเป็นเจ้าของนะเครื่องประดับสวยๆนะครับผ่านทางรายการ Gems Vision ของเราด้วยวันนี้ผมกับคุณแยมเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าถูกใจอย่างแน่นอนไม่ผิดหวัง
ใช่แล้วค่ะ
นะครับนะฮะ
ก็วันนี้รายการใหม่นะคะค่อนข้างตื่นเต้นท่านผู้ชมก็อยากทราบแล้วว่าจะนำเสนอประมาณไหน
ฮะ ใช่แล้วครับถ้าเป็นข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ
นะคะ
สามารถสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ Customer Service ของเราได้ที่
ค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม หากชมรายการเราแล้วนะครับ อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะครับเข้าเรื่องเลยดีกว่าคุณแยม
ค่ะ ต้องค่ะ ค่ะ
ถามคุณแยมเลยครับ
อืม
ผู้หญิงบนโลกนี้โดยเฉพาะคุณแยมเนี่ย
ค่ะ
<laughs> อยู่บนโลกนี้นะ
<laughs> บนโลกอยู่บนโลกนี้ค่ะ ยังอยู่ยุคนี้ด้วย
<laughs> ชอบ ถ้าอยากจะเลือกอัญมณีและอยากจะเป็นเจ้าของครอบครองเนี่ยนึกถึงอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้ อัญมณีในโลก
ครับ
เยอะด้วยค่ะจริงๆก็ชอบทุกชิ้น
ฮะ ครับ
นะคะ แต่ถ้าให้เลือก
ฮะ
อันดับหนึ่งในใจ เชื่อว่าหลายคนคงตอบเหมือนแยม
ครับ
นึกถึงเพชรก่อน
diamond
ไดมอนด์
ทำไมนึกถึงเพชรและอยากเป็นเจ้าของ diamond ครับ
อืม มีความรู้สึกว่ามันเป็นอันดับหนึ่ง
ครับ
นะคะ เพชรเป็นสิ่งที่เลอค่า
อืม
ด้วยความที่หายาก
ครับ
และราคาค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็จะไปถึงยังไงอ่ะ
อืม
อืม ยากมากนะคะ
บางทีก็
จะเป็นเจ้าของยังไงล่ะ
หลายๆคนก็พยายามที่จะศึกษาเรื่องเพชรนะว่าเอ๊ะเราจะซื้อเพชรยังไง
นั่นน่ะสิค่ะ อืม
นะเราราคาเป็นยังไงเหมาะสมหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ไหนๆก็เป็นการเริ่มต้นของเรานะครับ Gems Vision ก็จะนำเสนอความรู้เรื่องเพชรนะฮะเล็กน้อยกับท่านผู้ชมที่จะได้มีข้อมูลในการตัดสินใจเลือกซื้อเพชรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ขออนุญาตนำเข้าเรื่องเลยแล้วกันคุณแยม
ได้เลยค่ะ
นะท่านผู้ชมจะได้ไปกับเราด้วยนะครับวันนี้ผมมีหนังสือหนึ่งเล่มนะครับเป็นหนังสือที่ดีมากนะเขียนโดยคุณคอลลี่ฮอลล์นะครับเป็นหนังสือเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
Gemstone นี่หนังสือเล่มนี้สามารถที่จะหาซื้อได้ทั่วๆไปนะครับเป็นหนังสือภาษาอังกฤษ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
นี่ครับ
ก็ตรงตัวเลยนะคะ Gemstone นะคะให้ความรู้ในส่วนของที่มาที่ไปนะคะ
ครับ ใช่
แหล่งกำเนิดแล้วก็ประเภทต่างๆของอัญมณีนะคะ
ใช่ฮะ
หรือ Gems ตามชื่อรายการเลยนะคะ
ใช่ครับ อันนี้มาดูแผนที่โลกนิดนึง <laughs> นะเห็นกว้างๆแบบนี้นี่นะเขาจะมีแหล่งมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่บราซิลที่เม็กซิโกนี่ครับต่างๆตอนนี้เรามาเจาะลึกที่เหมืองนี้ดีกว่าครับเหมืองที่แอฟริกานะครับ
ค่ะ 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 ค่ะนี่เลยค่ะ
เนี่ยเป็นเหมืองเพชรที่เรียกว่าเพชรที่ดีบนโลกนี้แอฟริกา
ใช่แล้วค่ะ
นะครับเป็นแหล่งนี่ดูสิฮะดูวิธีการทำเหมืองเพชรครับ
ใช้พื้นที่ที่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ จะเห็นว่ามีแหล่งน้ำแล้วก็ถ้าดูไกลๆเหมือนเป็นภูเขาทั้งลูกเลยนะคะพื้นที่ค่อนข้างเยอะ
ฮะ ใช่ครับ เยอะฮะเพราะว่าเวลาจะหาเพชรหรือว่าอัญมณีสักหนึ่งเม็ดเนี่ยเขาอยู่ใต้พิภพอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
Gems of Earth นะฮะก็ก็ต้องไล่ลงไปลึกๆเพราะว่าบางทีสะสมกว่าเป็นร้อยล้านปีนะกว่าจะได้เพชรหนึ่งเม็ดหรือพลอยหนึ่งเม็ด
โอ้ ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ผ่านแมกมานะครับเป็นลาวาต่างๆในชั้นหิน
ค่ะ ค่ะ
สะสมมีความดัน
ค่ะ
ต่างๆก็เกิดเป็นเพชรแต่นี้เวลาทำเหมืองเพชรเนี่ยท่านผู้ชมนี่เห็นภาพเขาต้องมีการทลายหน้าดิน
โอ้โฮนี่คือ
นะฮะการทลายหน้าดินแล้วก็ขุดให้กว้างขึ้นแล้วก็ลึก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 ลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ จนเล็ก
จนบอกว่าถึงที่สุดแบบว่าค้นให้ได้นะฮะ
ค่ะ อืม
บางทีถ้าเกิดเรามองภาพแบบนี้ทำลายหน้าดินแสดงว่าก็ต้องไปกระทบกับทรัพยากรธรรมชาติ
ค่ะ ก็จะเห็นจากภาพก็จะเห็นว่าใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะ
นะฮะ ใช่
แล้วก็หลายชั้น
ใช่ครับ
ก็คือการทับถมที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะว่าหลาย
ใช่ครับ ใช่ครับ
หลายล้านปี
อ่าก็ลึกลึกลงไปตอนนี้ถ้าเกิดลึกไปมากๆนะครับปกติแล้วแบบชั้นที่ไม่ลึกมากก็ใช้ผู้ใหญ่ธรรมดาแต่ถ้าลึกมากแล้วก็อุโมงค์เล็กเนี่ยต้องใช้เด็กแล้วฮะ
ค่ะ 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 ต้องใช้มือมนุษย์ในการขุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็เด็กเนี่ยก็ต้องเป็นผู้ที่ลงไปในอุโมงค์บางทีเนี่ยนะครับขาดอากาศหายใจ
นั่นน่ะสิคะ
เด็กเสียชีวิตอันนี้พูดเรื่องจริงนะครับเป็นเป็นหลักจริงเลยนะครับแล้วก็กว่าจะได้เพชรหนึ่งเม็ดมาให้เราสวมใส่
ค่ะ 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 อืมมีที่มาที่ไป
นี่นะนี่คือแหล่งที่มาที่ไป
ค่ะ
นะแล้วก็บนโลกนี้ก็มีหลายบริษัทที่ดูแลในเรื่องของเพชรแล้วก็มีเหมืองเพชรมากมายอันนี้คือลักษณะของเหมือง
ค่ะ ค่ะ
นะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจนะก็ก็เล่าให้ฟังก่อนว่าแหล่งที่มาของเพชรเป็นไงก็แหล่งที่ดีก็จะอยู่ที่แอฟริกาเนี่ยเหมืองเพชร
ค่ะ
ลองวายภาพนิดนึงนะฮะเห็นเห็นลักษณะของแผนที่โลกนิดนึงนะ
ค่ะ
หนังสือเล่มนี้นะครับก็จะมีบอกแหล่งนะฮะเป็นจุดๆเช่นสีเขียวสีแดงนะฮะก็จะเป็นแหล่งของทับทิมมรกตอะไรต่างๆก็จะมีทั้งประเทศไทยนะมีไทยแลนด์ด้วยนะชี้ตรงนั้นนี่นะก็มีแหล่งด้วยนะครับ
ค่ะ นี่เลยค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็เป็นไม่ว่าจะเป็นการเน็ตบ้านเราเนี่ยก็
อืมโกเมนนั่นเองนะคะ
ใช่มีชื่อเสียง
ค่ะ
นี่แหละครับ
ค่ะ
อันนี้คือลักษณะของการเกิดของเพชรและพลอยนะก็ต้องมีการสะสมบนพื้นดินนะครับแล้วก็ใช้เวลาสะสมนานมากๆนะครับนี่คือการเกิดตอนนี้เรามาดูเวลาลงไปแล้วนี่นะครับบางทีเราไม่ได้แบบว่าโอ้โหเพชรสวยวิ่งขึ้นมาแล้ว
ค่ะ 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 ไม่ได้ขุดมาแล้วก็เป็น เป็นเพชรที่สวยๆงามๆที่เราเห็นกัน
ใช่ครับ ใช่คุณคุณแยมถูกต้องครับต้องผ่านแบบว่าเป็นก้อนดิบขึ้นมาก่อนนี่
อืมค่ะ ค่ะ มีภาพให้ชม
เรามีภาพก้อนดิบให้ดูนะฮะ
ค่ะ
ก้อนดิบก็จะมีหลากหลายเลยนะครับมีผลึกต่างๆนี้เห็นชัดสุดคือก้อนแบบนี้โอ้มองดูเหมือนหินบ้านเราอาจจะมีเพชร
ถ้าให้ดิฉันไปขุด ถ้าให้ดิฉันไปขุดดิฉันนึกว่าหินนะ โยนทิ้งเลยนะคะ
นะก็ต้องแบบว่าเป็นก้อนดิบแบบนี้หลังจากนั้นก็มาเจียระไนมาทำนู่นทำนี่
ค่ะ ค่ะ
ให้เกิดประกายที่สวยงามเนี่ยดูก้อนไม่ว่าจะเป็น
ค่ะเป็นคล้ายหิน
ใช่ฮะ
คล้ายผลึก
ต่างๆมากมายนะฮะ
รูปแบบหลากหลายนะคะ
ใช่ครับก็จะเป็นรอบนี้กว่าจะผ่านเข้ามา
ค่ะ
นี่คือลักษณะของการเกิดเพชรแล้วก็ลักษณะของก้อนดิบของเพชรนะครับกว่าจะผ่านการเจียระไนซึ่งหนังสือเล่มนี้
ค่ะ
โดยคุณคาร์ลี่ฮอลล์นะครับสามารถที่จะไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับขอบพระคุณนะครับหนังสือ
ค่ะ
Gemstone ด้วยนะครับ
ค่ะนำมาเป็นในการ เอ่อ ในส่วนในการอ้างอิงนะคะ แต่ว่าหลายท่านขี้เกียจอ่านหนังสือ
ครับ ใช่
อืม ยุคนี้
นะ แล้วบางทีนะเวลาการขี้เกียจอ่านหนังสือเนี่ยนะครับแล้วบางทีเราไปเลือกซื้อเพชร
ค่ะ ไม่มีความรู้นะสิ
ไม่มีความรู้
ค่ะ
ส่วนเจ้าของร้านเพชรเนี่ยไม่ได้ว่าร้านไหนนะแต่ว่า
ค่ะ
ก็จะมีจ้างลูกจ้างบางทีลูกจ้างที่ไม่ได้รับการอบรมหรือรู้จริงโดยนักอัญมณีศาสตร์เนี่ยนะ
อืม ค่ะ
ก็จะให้ข้อมูลที่ผิดพลาด
นั่นน่ะสิคะ
เราก็จะได้ข้อมูลที่ผิดๆมาตลอดสืบทอดกันมา
อืม แล้วมั่นใจได้ยังไงว่าที่ซื้อไป
ใช่
ตาม
บางทีคุณเคยคุณยังเคยได้ยินนะฮะว่าบางบอกว่าดูเพชรเพชรจะต้องขุ่น
ค่ะ ค่ะ
เพชรใสๆไม่ใช่เพชรเหรออันนี้นะความความรู้หลายๆคนจะเกิดความสับสน
หลักหลักการ หลักการเริ่มหลากหลาย
ใช่ฮะหรือว่าบางคนบอกว่า
นะคะเริ่ม ค่ะ
เพชรจะต้องไม่มีสีรุ้งถ้ามีสีรุ้งไม่ใช่เพชรเนี่ยนี่คือความเข้าใจที่
อืม หรือบางที
ที่ได้รับกันมา
หรือบางทีรุ้งมากไปดีไหมนะคะบางท่านอาจจะอยากได้รุ้งเยอะๆอืม
เออ นะจริงๆแล้วเนี่ยฮะ ใช่คำคำกล่าวเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
เพชรมีสีรุ้งมีครับ
ค่ะ
เพชรที่ไม่มีสีรุ้งก็มีครับ
โอ้โฮ
นะเพชรสีเหลืองก็มีครับเพชรขุ่นเพชรใสมีหมดเพราะฉะนั้นเวลาคุณแยมไปเลือกซื้อเพชรอ่ะคุณแยมถ้าเกิดเราไม่ได้มาศึกษาก่อนคุณแยมจะเลือกไงฮะ
ค่ะ ค่ะ บอกตรงๆค่ะว่าไม่ได้ศึกษานี่ไม่มีความรู้เลย
ครับ ฮะ
อันดับหนึ่งเชื่อ เชื่อคนขายนะคะ
ครับ ใช่
เพชรนี้ดี ซึ่งซื้อไปอาจจะไม่ใช่ตามหลักที่นักอัญมณีศาสตร์เขาจัดกลุ่มหรือจัดเกรดไว้ก็ได้
นั่นน่ะสิแต่จริงๆเขามีหลักการง่ายๆครับในการเลือกซื้อเพชร
ค่ะ ค่ะ ยังไงคะ
สี่ซี ฮะ
อ๋อ ได้ยินบ่อย
สี่ ซี นะจำไม่ขึ้นใจเลยนะครับสี่
ค่ะ ค่ะ
ซี มี C อะไรบ้างครับ
ค่ะซีแรกนะคะ
ก็เรื่องของ ฮะ
เด่นๆเลย น้ำหนักก่อน
กะรัต
กะรัต
นะคำว่ากะรัตใช้ตัว
ค่ะ
C นะครับถ้าน้ำหนักเพชรนะฮะกะรัตนะฮะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ก็เป็นเรื่องของน้ำหนักเพชร
ค่ะ
สอง
สีค่ะ
color
color นะคะ
สีหรือว่าน้ำที่บ้านเรารู้จักกันน้ำร้อยนะก็เขาแบ่งเป็นสีนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
อันที่สามนะ
อันที่สาม ความสะอาด
clarity ความใสสะอาดมลทินต่างๆในเพชร
clarity ค่ะ
C สุดท้ายก็คือคัดการเจียระไน
ถูกต้องค่ะ
สี่ ซี ถ้าได้ perfect ทั้งหมดอันนี้เขาเรียกว่าเพชรน้ำหนึ่งและมูลค่าหลายแสนมากหนึ่งกะรัตนี้ เจ็ดแปดแสนกับล้าน
นั่นน่ะสิคะ
<laughs>
บอกแล้วว่าเป็นเจ้าของได้ค่อนข้างที่จะยากไปถึงเขายาก
ใช่ หนึ่งกะรัตนะฮะเจ็ดแปดแสน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย สี่ ซี เนี่ยเวลาเลือกโอ้โหแพงขนาดนี้เลยเหรอเพชรนะฮะแล้วก็มีทางเลือกแบบอื่นไหมนะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะครับ เรานะครับ Gems Vision
ค่ะ
มีทางเลือกมาให้กับท่านผู้ชม
ค่ะ
นะฮะโดยปัจจุบันนี้เป็นยุคเนี่ยที่วิทยาศาสตร์นะครับมีส่วนช่วยมากมายเลยนะครับ
อืม ค่ะ ตอบโจทย์
ตอบโจทย์เยอะท่านผู้ชมสังเกตง่ายๆว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือเดี๋ยวนี้เขามีรุ่นแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
option สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเทคโนโลยีดีขึ้น
มี ค่ะ ใช่แล้วค่ะตามไม่ทัน
นะฮะ
รวดเร็ว
รถยนต์ก็ตามอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้เขามีเทคโนโลยีที่แบบดีมากโดยนำวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องปัจจุบันคุณแยมครับ
ค่ะ วงการเพชร
วงการเพชรนะวงการอัญมณีของเราก็มีวิทยาศาสตร์นะครับที่สามารถที่จะคิดค้นแล้วก็สามารถสังเคราะห์อัญมณีสังเคราะห์ขึ้นมานะฮะแล้วก็สามารถมีประกายและ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สี่ซี
ค่ะ
เทียบเท่ากับเพชรธรรมชาติ
อืม
นะคือไม่ใช่เพชรน้ำเก้าสิบเก้านะคือน้ำร้อยหรือดีนั่นเองนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาพูดถึง
สูงสุด เดี๋ยวเราพูดถึงกันนะฮะเป็นลักษณะของวิทยาศาสตร์ใหม่ล่าสุดโดย
ค่ะ
Gems Vision ของเรานะครับมีลิขสิทธิ์ในแบรนด์แบรนด์นี้ของอัญมณีนะครับชื่อว่า
ค่ะ
CZiamond นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับจะเป็นใบ
ค่ะ
certificate นะครับอย่างที่ผมกล่าวไปว่าการจัดเกรดเพชรเนี่ย
ค่ะ
สี่ ซี เนี่ยเขามีวิธีการจัดเกรดด้วยโดยสถาบันที่ได้รับความเชื่อถือนะครับอย่างปัจจุบันนี้
ค่ะ
ที่เมืองไทยก็จะมีสถาบัน จี ไอ ที นะครับ The Gem and Jewelry Institute of Thailand Public Organization นะครับก็คือองค์การมหาชนนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ค่ะ ค่ะ
จี ไอที
ค่ะ
นั่นเองนะครับ
จีไอ ที นี่คือสัญลักษณ์ของเขานะคะ
ใช่ ปกติก็ตรวจเพชรนะคุณแยม
ใช่แล้วค่ะ แต่เรานะคะส่งนะคะ
นะ อืม
CZiamond
CZiamond คืออัญมณีสังเคราะห์
ค่ะ
นะไปเทียบนะฮะไปเทียบรุ่นกับเพชรตามหลัก สี่ ซี เลยนะไม่ว่าจะเป็นเนี้ย carat weight นี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะนี่เลยค่ะ
cut นะฮะ
ค่ะ
นี่ cut grade นะครับเรามานี่เลยครับนี่นะฮะ
ตามหลัก สี่ ซี หมดเลยค่ะ
ใช่ แอล ซี ครับนะฮะเห็นไหมฮะ
ค่ะเป็น Clarity นะคะ
ใช่นะครับก็ แอล ซี นี่ Clarity Grade คือต้องใส
ค่ะ
ไม่มีสิ่งอื่นเจือปนนะครับก็จะเป็นแอล
ค่ะ
ซี คือ Loupe Clean
ย่อมาจาก Loupe Clean นั่นเองจะเห็นว่าจากตารางนะคะคือสูงสุดเลย
ใช่ฮะ ใช่ สูงสุดเลยนะครับถ้ามีตำหนิก็จะเป็น
ค่ะ
วี เอส หนึ่ง วี เอส สอง ไล่ลงไปเรื่อยๆนี่คือลักษณะของมลทินที่เกิดแต่ว่า
ใช่แล้วค่ะ
CZiamond เราคืออัญมณีสังเคราะห์ที่เป็นลักษณะของ แอล ซี คือ Loupe Clean Clarity Grade
ใช่แล้วค่ะ
นี่นะครับมาดูที่สีครับที่หลายๆคนถามถึงว่าน้ำน้ำร้อยน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
เวลาการจัดเกรดเพชรนี่นะครับก็จะเริ่มที่ D
อืม
Color นะคือถ้าใสไร้สีอื่นจะปนจะเป็น
ค่ะ
D D Exceptional White นะครับก็คือไม่มีสีอื่นเจือปนนี่อันนี้สังเคราะห์สูงสุดอีกแล้วถ้าน้ำเก้าสิบเก้าก็เป็น
ค่ะ ค่ะ สูงสุดอีกแล้ว ค่ะ
E น้ำเก้าสิบแปดก็เป็น เอฟ จี อะไรไปเรื่อยๆ
ไล่ไปเรื่อย
ถ้าสีถ้าขุ่นหน่อยก็นะครับลงไปถึง Z แล้วนะ
ๆ ใช่แล้วค่ะ
ก็ไม่ก็แล้วแต่คนชอบเนะ
หลายท่านก็อาจจะเคยได้ยินเพชรน้ำดี
ใช่
นะคะดีก็นั่นแหละคือการจัดเกรดนั่นเองอันดับสูงสุดคือ
ใช่ฮะ ใช่ ใช่ครับ
CZiamond ของเรานะคะมีในส่วนของตรงนี้รับรอง
นะฮะ ใช่ครับนี่คือ CZiamond ของเราได้เกรดสูงสุดน้ำร้อยนะครับเป็น D Exceptional White นะครับขอบคุณสถาบัน
ว่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จี ไอ ที ด้วยนะครับ
ค่ะ
นะฮะนี่นะครับ
เป็นการรับรองนะคะ หรือ Certificate
ใช่
นะคะ ในส่วนของ CZiamond
โอ้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีวิทยาศาสตร์มีทางเลือกแบบนี้แล้วนะครับและมีประกายเฉกเช่นเดียวกับโอ้โหเพชรน้ำร้อยที่ราคาเข้าเป็นล้านแต่ว่ามีทางเลือกเนี่ยผมก็จะเลือกแบบนี้
ค่ะ ค่ะ มีมาตรฐานมารับรองสี่
ใช่
ซี เมื่อสักครู่นำเสนอไปแล้วนะคะมีครบทุกข้อและเป็นอันดับหนึ่งอันดับต้นๆด้วยนะคะเกรดที่เราได้ไป
จ้ะ ครับ ใช่ฮะ ครับ
ค่ะ
เราไปดูนิดนึงดีกว่าวันนี้นะครับ Gems Vision ของเรามีสินค้ามาฝากท่านผู้ชมโดยลักษณะของนำอัญมณีสังเคราะห์เซียมอนนะครับซึ่งเป็นอัญมณีสังเคราะห์ที่ดีที่สุดนะฮะเป็นลิขสิทธิ์ของเราตอนนี้นี่ฮะประกายแบบ
ค่ะ ค่ะ
ประกาย CZiamond เทียบเท่ากับประกายเพชรน้ำร้อย
ใช่แล้วค่ะ
ในวันนี้เรามีลักษณะของแหวนที่อยู่ในอุดมคติท่านผู้ชมหลายวงเลยนะฮะนี่
ใช่แล้วค่ะ มีหลากหลายชิ้น
ครับ
ไปดูแบบใกล้ๆเจาะลึก close up เข้ามาเลยละกันนะคะ
ใช่ครับ ฮะ
ดิฉันขอเลือกชิ้นนี้ก่อนละกัน
ครับ
เมื่อมองไกลๆนะคะคุณปฐม
ครับ
คล้ายกับว่าเป็นแหวนแต่งงาน
ฮะ ไปดูกันครับว่าวันนี้นะครับนอกจากได้ความรู้แล้วได้เป็นเจ้าของด้วยที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเราใช้
นี่ค่ะ
CZiamond ของเรานะครับอัญมณีสังเคราะห์ที่ประกายเทียบเท่าเพชรน้ำร้อยและ
ค่ะ
สี่ ซี สูงสุดทั้งหมด
ใช่แล้วค่ะ
นะครับโดยกะรัตก็คือน้ำหนักนะครับเม็ดยอดหนึ่งกะรัตเต็มๆเลยนะครับ
นี่เลยค่ะ
เนี่ยเม็ดยอดหนึ่งกะรัตประกายสีรุ้งที่เหมาะสมนี่จะเกิดขึ้นในน้ำร้อยเท่านั้นสีรุ้ง
ค่ะ เหมาะสมคือไม่มากไปนะคะและไม่น้อยไปก็คือมันไม่มีก็ก็ได้แต่ว่าถ้าเหมาะสมในอุดมคติก็ต้องลักษณะนี้ค่ะ
นะฮะ ไม่มากเกินไปครับ ครับ ใช่ ใช่ครับด้านข้างนะครับก็มีสามสตางค์หกเม็ด ลักษณะนี้เป็นแหวน
ค่ะ
จะเป็นแหวนมั่นก็ได้แหวนแต่งงานก็ได้นะครับตัวเรือนของเรานะครับเป็น
ค่ะ
sterling silver นะครับตัวเรือนเงินเป็นโลหะมีค่าที่จัดเกรดว่าถือว่ามีค่าแล้ว
ค่ะ
sterling silver แล้วก็
ใช่แล้วค่ะ
ใช้การชุบนะครับด้วยลักษณะของเป็น สิบสี่ เค สีทองแล้วก็ใช้เทคนิคนาโนทำให้สีมีความสุกสกาวแล้วก็อยู่ทนนานไม่มีนิกเกิลเพราะเราไม่ใช้นิกเกิลนิกเกิลทำให้คันปราศจากนิกเกิล
ใช่แล้วค่ะ และเป็นส่วนหนึ่งของสารก่อมะเร็งด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ นี่ฮะเวลาคุณยามใส่โอ้โหสวยมากๆ
ใช่แล้ว
ถ้ามองอย่างนี้ลองนึกดูว่าถ้าเราเป็นเพชรธรรมชาติถ้ามีทางเลือกท่านผู้ชมก็เราก็ไม่ได้ว่าถ้ามีทางเลือกและสามารถที่จะจ่ายได้
โอ้โห ค่ะ ค่ะ
มูลค่าไม่ต่ำกว่าเป็นล้านอย่างแน่นอนวงนี้เพราะว่าของเราน้ำร้อยไง
ไม่ต่ำ ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
และอาจจะต้องแลกมาด้วยนะคะ ชีวิต
ชีวิต <laughs> นะ
<laughs> ก็อย่างที่แจ้งไปตอนต้นรายการเมื่อสักครู่นะคะ
ใช่
ได้มาด้วยความยากลำบากนะคะ ต้องอาจบางทีต้องใช้เด็กในการขุดเจาะลงไป
ใช่ฮะ ใช่ครับแต่ตอนนี้ท่านผู้ชมสามารถเป็นเจ้าของแหวนวงนี้นะครับในรายการ Gems Vision
ค่ะ
ราคานะครับเพียง สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
ว้าว คุณผู้ชมคะ
สองพันห้าร้อยบาทได้ประกายเทียบเท่ากับเพชรน้ำร้อย The Exceptional White นะครับแต่อันนี้เป็นอัญมณีสังเคราะห์ที่เป็นทางเลือกโดยวิทยาศาสตร์มีทางเลือกกับคุณนะครับ
ค่ะ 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 โอ้โห ตอนนี้กำลังตะลึงนะคะ และเชื่อว่าหลายท่านกำลังตะลึงเป็นเจ้าของได้อย่างง่ายดายเข้าถึงง่าย
ใช่ ครับ ครับ
ไม่ต้องยากอีกต่อไปแล้ว
ใช่ฮะ
นะคะ
สองพันห้าร้อย ท่านผู้ชมไม่ได้ไปวงเดียวนะครับเรามีของสมนาคุณให้อีกหนึ่งชิ้นครับลองคิดดูสิฮะ
ค่ะ โอ้โหนะคะ เป็นอะไรกัน
ใส่แหวนปุ๊บก็ต้องเอาต่างหูไปด้วยหนึ่งคู่
เข้าเซตกันเลยนะคะ
โอ
วันนี้เลือกสร้างสรรค์รังสรรค์เข้าเซตกันเลย
้ ครับ
ในส่วนของต่างหูที่ประดับด้วย
ใช่ฮะ
CZiamond อีกเช่นกัน
ครับต่างหูก็เป็น CZiamond อัญมณีสังเคราะห์ของเรานะครับข้างละหนึ่งกะรัตโอ้โหสวยมากเลยหนึ่งกะรัตใส่ติดหูได้ตลอดนะครับประกายก็สวยเทียบเท่าเพชรน้ำร้อยนะฮะ
ค่ะ ตลอด ใช่แล้วค่ะ
The Exceptional ไว้แบบนี้ สองพันห้าร้อย บาททำไมไม่อยากเป็นเจ้าของนะครับที่ศูนย์
ค่ะ
สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม
ค่ะ
แบ่งชำระสามเดือนได้นะครับกับบัตรเครดิตต่างๆมากมายและที่สำคัญนะครับเรามีการรับประกันกับท่านผู้ชมด้วยนะครับรับประกันตัวเรือนนะครับรับประกันความพึงพอใจนะครับแล้วว่าเงื่อนไขต่างๆจะอยู่ข้างหลังการรับประกันนะครับสอบถามที่
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม แหวนเม็ดเดียวแหวนในอุดมคติ
ค่ะ
นะฮะแบบนี้
ในราคา สองพันห้าร้อย บาท
รหัส หนึ่งศูนย์สองเจ็ดห้า โอ้โห
ค่ะ
อยากเป็นเจ้าของแล้วโทรศัพท์ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม เม็ดเดียวที่ใส่ติดมือประจำไปมั่นกันก็ได้ให้แทนใจกันก็ได้ออกงานก็ได้โหวิ้งอย่างนี้เป็นเรา
ออกงานก็ได้ ขอแล้วกัน ไม่ได้ใช่ไหมราคาพิเศษแล้ว
<laughs> ให้ให้ใส่ต่อได้ให้ให้ใส่ก่อนได้ฮะ
โอ้ได้ค่ะ ยินดีมากเลย จริงๆ อยากใส่ต่างหูคู่กันด้วยนะคะ
<laughs> ครับ
ยังไม่หมด
ไปดูไปดูอีกหนึ่งชิ้น
ค่ะ
ชิ้นนี้สามเม็ดเรียงเขาเรียกว่าก็เป็นแหวนแบบว่า
ค่ะ
anniversary แต่นี่สวยมากวงนี้ผมว่าใครที่อยากเป็นเจ้าของลักษณะสามเม็ดเรียงแบบในอุดมคติ
นั่นน่ะสิ ค่ะ
ต้องวงนี้แล้วดูหรูมากๆดูเป็นคุณนาย
โอ้โห นั่นน่ะสิคะวันนี้
ดูคุณนาย นะฮะ
เต็มที่เลยค่ะกับชิ้นนี้
ครับ
คุณนายจริงๆ สมชื่อเขานะคะเป็นลักษณะเม็ดเรียงนะคะ
ครับ
เมื่อกี้
โอ้โห
ถ้า ฟังกันทัน anniversary
ฮะ
ครบรอบ
ครบรอบ
สามปี
สามเม็ดเรียงจะเป็นครบรอบต่างๆห้าเม็ดเรียงสามเม็ดเรียงเนี่ยเป็นแหวนครบรอบ
อ้อ แทนใจกันได้เลยนะคะ
แทนใจแต่ถ้าก็ไม่ครบรอบใส่ได้ครับเพราะอะไรฮะหนึ่ง
ที่กันอยู่ ค่ะ
คุณใส่แล้วดูหรู
นั่นน่ะสิคะ
ดูรวย
ค่ะ
และประกายของเราไม่ใช่ประกายแบบว่าธรรมดาเป็นประกายเทียบเท่าน้ำร้อย
ใช่แล้วค่ะ
นะเป็นอัญมณีสังเคราะห์ในแบรนด์ CZiamond นะครับสวยงามและดูด้านข้างนะฮะไม่ว่าจะเป็นการขึ้นตัวเรือนเห็นไหมฮะมีความสวยงามฝังด้วยเตย
อืม ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีสเปซมีช่องว่างที่สวยงาม
ค่ะ
นะฮะ
เก็บรายละเอียดนะคะ ทุกซอกทุกมุมจะเห็นว่ามีความประณีตมากๆนะคะ
ใช่ ครับส่วนด้านข้างเห็นไหมฮะก็เป็นลักษณะของบ่าแหวนที่สวยแล้ววางเรียงลักษณะเฉียงนิดๆผมว่าดูดูงามมากๆเลย
ค่ะ พริ้วอ่อนช้อยนะคะ
ใช่ครับไปดูลักษณะการัดนี่เป็นส่วนหนึ่งของ C สี่ C นะฮะการัดคือน้ำหนักเม็ดกลางที่คุณแยมใส่เนี่ยนะครับขนาด
ใช่แล้วค่ะ
หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ กะรัต
ว้าว
เห็นไหมฮะสเปคแล้วก็เป๊ะเลย
ค่ะ
หนึ่ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ นะฮะส่วนด้านประกบด้านข้าง ยี่สิบห้า สตางค์ครับคุณแยมฮะ
ใช่แล้วค่ะ นี่ถ้าเป็นเพชรนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็หลักล้านอีกเช่นเดียวกัน
โอ้โห ใช่แล้วฮะ
ค่ะ วันนี้ก็เป็นเจ้าของกันอย่างง่ายดายนะคะ กับดีไซน์ที่หรูหราแบบนี้
ใช่แล้วฮะ
ค่ะ
ประกายสวยงามตอบโจทย์คุณผู้หญิงครับเพราะว่าจริงๆแล้วลึกๆเวลาคุณใส่เครื่องประดับเนี่ย
ค่ะ
นะถ้าเลือกเป็นประกายแบบเพชรคุณชอบประกายก่อนต้องวิ้งโชว์ความวิ้งก่อนภาษาภาษาชาวบ้านเราเราวิ้งก่อน
สะดุดตานั่นเองค่ะ แสงวิ้งวิ้งนะคะที่เห็นกันอยู่
แล้วก็ ดีไซน์
ค่ะ
ความประณีตของชิ้นงานลักษณะแบบนี้เป็น High Jewelry นะครับคือเป็นชิ้นงานที่มีมาตรฐานแล้วก็ใช้ช่างที่มีฝีมือ
อืม ค่ะ ค่ะ
Gems Vision ของเรานะครับอยู่ในวงการ jewelry มานานนะครับกว่ายี่สิบ
ค่ะ
ปีเพราะฉะนั้นเราจะรู้ทุกอย่างของการทำอัญมณีและเครื่องประดับที่มีมาตรฐานนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ถือว่าเป็นงานหนักของเรานะคะ กับนักอัญมณีศาสตร์และก็ดีไซเนอร์ที่ต้องทำงานร่วมกันอย่างผสมผสานเพื่อให้ได้งานที่สวยงามแบบนี้ออกมา
ใช่ฮะ ไปดูราคานิดนึงครับแหวนวงนี้ถ้าคุณนายนะครับอยากจะใส่นะใครที่ใส่แล้ววันนี้แล้วถูกจริตท่านผู้ชมมากๆถูกใจแล้วก็รู้สึกโอ้โหชอบแล้วก็ประทับใจราคาช็อกมากๆวงนี้นะครับราคานำเสนอเพียง
ค่ะ ค่ะ ถูกใจ <chuckles> ค่ะ เท่าไหร่คะ
สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น
โอ้โฮ
ย้ำอีกครั้งนะฮะสองพันเจ็ดร้อย
ท่านผู้ชมคะ
บาทตัวเรือนเป็น sterling silver ประดับด้วยนะครับอัญมณีสังเคราะห์
ค่ะ ค่ะ
CZiamond ที่ประกายเทียบเท่าเพชรน้ำร้อยวิงมากและมีสีรุ้งที่เหมาะสมเป็น
ค่ะ ค่ะ
Rainbow Fire นะครับ
ค่ะ
แล้วก็นะครับได้ต่างหูปักก้านไปอีกหนึ่งชิ้นด้วยนะครับ
จับเซตกันอีกแล้วนะคะ
โอ้โห
แถมยังมีการรับประกันนะคะเราจะมีบัตรรับประกันไปให้ด้วยนะคะ
ใช่ฮะ นี่ ครับรับประกันความพึงพอใจนะครับแล้วก็รับประกันนะครับในส่วนของ
ค่ะ
ตัวเรือนด้วยนะครับสอบถามเจ้าหน้าที่ที่
ใช่แล้วค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม ดูสิฮะ โอ้คุณยามใส่แล้วดูขึ้นมากทาลงทาเล็บต่างๆนะใส่แล้วดูแบบคุณนาย
ค่ะ จริงๆดิฉัน
ราศีจับนะแบบนี้
มองว่าสวมใส่ได้ทุกโอกาสนะคะ ไม่ว่าจะไปออกงานที่ไหนนะคะ
ครับ
แนะนำเลยท่านผู้ชมสวยจริงๆ แล้วก็เวลาสวมใส่ไม่อยากจะถอดเลย
ใส่นิ้วชี้ก็ได้นิ้วนางก็ได้อันนี้เพราะเป็นแหวนมาตรฐานและสวยด้วย
ค่ะ
ได้ต่างหูปากการที่ใส่ได้ตลอดรับประกันนะครับว่าความสุขสกาวของ
สวยมาก ค่ะ
CZiamond จะอยู่ตลอดอายุการใช้งานว่าจะวาวแบบนี้ถ้าคุณรักษาและดูแลเขาได้ดี
ค่ะ
สองพันเจ็ดร้อย บาท สองห้าสี่สี่สาม ครับ
จำรหัสไว้ดีๆนะคะ ใครชื่นชอบก็เบอร์โทรเห็นกันอยู่
ใช่ครับ
ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม
ครับ
หมดหรือยังคะวันนี้
ยังฮะอีกหนึ่งวงสุดท้ายปิดท้ายนะครับเราให้เอาใจคุณสุภาพบุรุษนะครับด้วยวงนี้ซึ่งเป็นวงที่สวยมากดูเสียดูหรูดูรวยดูมีมาดต้องวงนี้นะครับ
โอ้โห ค่ะ นี่เลยนะคะ ค่ะ ค่ะ เมื่อสักครู่ก็มีคุณนายมาแล้วนะคะ
อ่ะ
ดังนั้นเสียค่ะ ไม่พลาด เดี๋ยวจะน้อยใจนะคะ
ครับ
วันนี้เลยนำเสนออีกชิ้นหนึ่งที่เป็นงานที่ อืม ใส่ได้ทุกงาน ใครมองหาสินค้าที่แหวนเสียแบบนี้แนะนำเลยค่ะชิ้นนี้
ใช่แล้วฮะ ว้าว
มาดูใกล้ๆกันค่ะ
มาดูนิดนึงนะฮะมีสามสิบหก
ค่ะ
สตางค์ของ CZiamond ของเราเนี่ยครับหนึ่งเม็ดมีหกสตางค์สี่เม็ดมีห้าสตางค์สิบสองเม็ดมีสี่สตางค์สิบสองเม็ดแล้วก็มีสามสตางค์สิบแปดเม็ด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นอัญมณีสังเคราะห์ CZiamond ตัวเรือนเป็น sterling silver ชุบเคลือบด้วยทองคำ
ค่ะ
สิบสี่ เค และใช้เทคนิคนาโนอา
ว้าว
nano jewelry ในการอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้ตัวเรือนมีความวาวและสีทองสวยแบบนี้
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะฮะ
เช่นเคยค่ะ ตัวเรือนค่อนข้างหนานะคะ แล้วก็การเก็บรายละเอียดทุกซอกมุมนะคะ
ใช่ฮะ ใช่ ก็ดูเนียบ
ประณีตมากเลย
วงนี้คุณผู้ชายใส่
ค่ะ
คือหนึ่งดูมีเงินอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าบางทีถ้าคุณผู้ชายใส่เพชรจะดูมีเงินอันนี้อันนี้สังเคราะห์ของเราก็สวยแล้วก็ดูเนียบ
ค่ะ ค่ะ
ดูแบบเท่ดูมีมากบอกไม่ถูกแล้วก็วงนี้เป็นวงที่ผมใส่ประจำ
ค่ะ
อยู่แล้วด้วย
อุ๊ยอยากเห็นแล้วสิ
ใครเห็นก็จะอยากจะแบบหยิบแล้วก็ขอซื้อเพราะว่ามันสวยจริงๆนะฮะ
ค่ะ จริงๆก็คุณผู้หญิงคุณผู้ชายถ้าชมกันอยู่ก็สามารถซื้อได้นะคะ ใส่คล้ายกันได้
ใช้
อยากเห็นคุณปฐมสวมใส่บ้าง
ขอยืมฮะขอยืม
นะคะ ไม่รอช้าเดี๋ยวไปชมภาพในลักษณะที่คุณสุภาพบุรุษสวมใส่แล้วจะเป็นยังไงกันนะคะ
<laughs> ขอยืมขอยืมนิดนึงนะฮะ ครับถ้าสมมติใส่นิ้วกลางอะ
ค่ะ
นิ้วกลางแบบนี้นะฮะเป็นไงฮะ
ว้าวท่านผู้ชมคะ
โอ้โห
รู้สึกว่าตอนนี้นั่งอยู่ข้างเสียเลย
ข้างล่างข้างล่างเอ่อข้างๆนี่ก็เป็น
<laughs> ค่ะ
Channel Safety คือฝังล็อกนะฮะสวยงามมากๆเลยดูสิครับโอ้โห
ค่ะ คือฝังทั้งตัวเรือนเลยนะคะ
ใช่ ครับ
เป็นลักษณะที่ อืมประณีตมาก
ถ้าชอบนะครับไปดูราคากันวงนี้ช็อกอีกแล้วนะครับ
ๆค่ะ เท่าไหร่เอ่ย
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ สองพันเก้าร้อย บาทแต่ไม่หมดนะฮะอย่าลืมว่า
ต้องค่ะ ได้รับไปด้วย
คุณผู้ชายซื้อเอาต่างหูไปฝากนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณภรรยาคุณแม่เพื่อนแล้วแต่ได้หมดเลยได้รับการรับประกันไปด้วยดูเสียคุณแยม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ
สองพันเก้าร้อย ได้ทั้งหมดนี้ฮะประกายเทียบเท่าเพชรน้ำร้อยจาก CZiamond ของเราเยอะขนาดนี้ถ้าเป็นเราเราก็อยากจะเป็นเจ้าของ
ค่ะ ค่ะ
นะด้วยความสวยงามรหัส หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์ โทรศัพท์ครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม แบ่งชำระ สามเปอร์เซ็นต์ อ่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือนไม่ สามเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ เงื่อนไขต่างๆนะคะ สอบถามกับเจ้าหน้าที่ได้เลยที่เบอร์ที่เห็นกันอยู่ ศูนย์สองหนึ่งศูนย์ห้าสี่ศูนย์เก้าสาม
ใช่แล้วครับ
ย้ำกันอีกครั้ง
โอ้โห
วันนี้นับว่าเป็นการเปิดตัวรายการ Gems Vision แล้วก็
นะฮะ ให้คุณแยมใส่ปิดท้ายนะสามวงวันนี้
สามวงให้ท่านผู้ชมรู้สึกว่า
ใช่
ตัดสินใจลำบาก อย่ารอช้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่า
ครับ
แต่ละชิ้นนะคะ คุ้มค่ากับราคาที่เรานำเสนอวันนี้มากๆ ภาพรวม
ภาพรวมนะครับไปดูกันนิดนึงนะครับอย่าลืมว่ามีต่างหูแถมด้วยนะครับ
นะคะ ค่ะ ทุกชิ้น
เดี๋ยวผมบอกให้เลยนะครับชิ้นแรกนะครับที่นิ้วนางคุณแยมนะครับแหวนเม็ดเดียวรหัส
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งศูนย์สองเจ็ดห้า ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ
ว้าว ค่ะ
ชิ้นที่สองนิ้วกลางครับสามเม็ดเรียงนี้ผมชอบมากคุณนายต้องซื้อ
ค่ะ
นะถ้าเป็นคุณนายตัวจริงนะครับ สองห้าสี่สี่สาม ราคา สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ
ค่ะและมีคุณนายแล้วนะคะ อีกชิ้นหนึ่งอยู่ที่นิ้วชี้ดิฉันเองค่ะ
อ่า นะแฟนคุณนายนะครับซื้อได้นะครับแหวนคุณสุภาพบุรุษนะครับรหัส
ค่ะ
หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์ นิ้วชี้ราคา สองพันเก้าร้อย บาทและทุกวงนะครับซื้อแล้วจะได้ต่างหูปากก้านเม็ดละหนึ่งกะรัตเซียมอนของเราประกายเทียบเท่าเพชรน้ำร้อยไปด้วยฟรีอีกหนึ่งชิ้นพร้อมกับการรับประกันแบบนี้นะฮะเต็มรูปแบบนี่ครับท่านผู้ชมจะได้ความสวยงามแล้วก็สอบถามเพิ่มเติมที่
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง ศู ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม โทรศัพท์ตอนนี้เลยนะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัดพร้อมจัดส่ง
ค่ะ
แล้วก็ท่านผู้ชมครับ รายการ Gems Vision ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรายการต่อไปเทปอื่นๆนะครับ
ค่ะ
เราจะนำความรู้ของคุณแยม
ค่ะ
จะนำความรู้เรื่องอื่นๆเกี่ยวกับอัญมณีเครื่องประดับมาฝาก
ค่ะ
แล้วก็ยังมีของสวยๆกลับบ้านติดมือไปด้วย
ใครอยากชมสินค้าสวยๆ
นะครับ
พร้อมกับความรู้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ กับ Gem Vision
ใช่แล้วครับศูนย์
ค่ะ
สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม วันนี้คุณแยมและผมปฐมลาไปแล้ว
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ